พิธาไปเชียงรายร่วมชมงานศิลปะงานไทยแลนด์เบียนนาล พิธาโผล่เชียงรายร่วมชมงานศิลปะงานไทยแลนด์เบียนนาลแฟนคลับร่วมต้อนรับอบอุ่น วันที่ 26 มกราคม 67 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.พรรคก้าวไกลในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเยี่ยมชมนิทรรศการงานไทยแลนด์เบียนนาลเชียงราย 2023 โดยมีนางกฤษยากาวีวงศ์ผู้อำนวยการเดอะจิมทอมสันอาร์ตเซ็นเตอร์ให้การต้อนรับและพาชมงานศิลปะที่จัดแสดงภายในหอศิลป์ จากนั้นนายพิธาและคณะได้เดินทางไปที่ห้องประชุมคชสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเพื่อเยี่ยมชมผลงานของนายอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมือที่นำเอาผลงานมาจัดแสดงเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมไทยแลนด์เบียนนาลในครั้งนี้ โดยนายพิธาเป็นหนึ่งในผู้ที่ชื่นชอบในผลงานของผู้กำกับมากฝีมือและได้รับเชิญมาร่วมชมผลงานเป็นการส่วนตัว โดยมีแฟนคลับจำนวนหนึ่งที่ทราบข่าวการเดินทางมาในครั้งนี้มาร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เจ้ยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลคือผู้กำกับแถวหน้าของไทยที่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นชาวไทยคนแรกที่คว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานถึง 3 ครั้งได้แก่รางวัลเซอร์เทนริกาไพรซิสจากภาพยนตร์สุดเสน่หา 2002 รางวัลจุรีไพรซ์จากภาพยนตร์สัตว์ประหลาด 2004 และรางวัล PALME d'Or จากภาพยนตร์ลุงบุญมีระลึกชาติ 2010 รวมไปถึงงานล่าสุดอย่าง Memoria ที่คว้ารางวัลจูริไพรซ์มาได้อีกครั้งนอกจากนี้ผลงานชิ้นอื่นๆที่ผ่านมาของเขาก็ได้รับรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์อีกมากมายมาแล้ว ในการมาทำภารกิจที่จังหวัดเชียงรายของนายพิธาในครั้งนี้เป็นการเดินทางมาด้วยภารกิจส่วนตัวในจังหวัดเชียงรายเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทางศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินชี้ขาดกรณีไอทีวีว่าไม่ได้มีสถานะการประกอบกิจการเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาจึงทำให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คืนสถานะเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและในวันนี้ 27 มกราคม 67 เวลา 9:20 น.นายพิธาจะมีภารกิจร่วมเวทีเสวนาในหัวข้อบทบาทเกี่ยวเนื่องกับการแสดงบทบาทสนทนากับดวงอาทิตย์ VR โดยมีนายอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลและนายชาญวิทย์เกษตรศิริร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในเวลา 12:30 น.สนธิยาร้องประธานสภาสอบธนาธรนั่งกรรมาธิการขัดข้อบังคับรัฐธรรมนูญ สนธิยาร้องประธานสภาสอบธนาธรนั่งกรรมาธิการโอนธุรกิจกองทัพขัดข้อบังคับรัฐธรรมนูญหรือไม่ฝากถามพิธาจะรับเงินช่วงไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เรียกร้องก้าวไกลอย่าทำสภาล่มอีก วันที่ 29 มกราคมที่อาคารรัฐสภานายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกมธ.การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรยื่นหนังสือถึงนายวันมูหะมัดนอมทาประธานรัฐสภาเพื่อขอตรวจสอบกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้าเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในหน่วยงานอื่นซึ่งการแต่งตั้งกรรมาธิการดังกล่าวเป็นไปตามข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมปี 2563 หรือไม่และขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งนายธนาธรถูกตัดสิทธิทางการเมืองอยู่เหลืออีก 5 ปีและเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าและเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 นายสนธิยายังย้ำว่าบุคคลภายนอกสามารถเป็นกรรมาธิการได้แต่คุณสมบัติต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภาและไม่ได้บอกว่านายธนาธรมีคุณสมบัติที่ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับสภาหรือไม่โดยขอให้ประธานสภาเป็นผู้วินิจฉัย อย่างไรก็ตามนายสนธิยามองว่าทั้งนโยบายที่นายธนาธรใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งหรือเกี่ยวข้องกับคดีอาญานั้นส่วนตัวมองว่าขัดจริยธรรม พร้อมขอให้ประธานรัฐสภาสอบถามไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะที่ตนเป็นคนหนึ่งที่ยื่นร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ให้ตรวจสอบนายพิธาถือหุ้นในทีวีซึ่งนายพิธาและพรรคก้าวไกลระบุว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเสียเวลาใครรับผิดชอบจึงถามกลับว่าในครั้งที่พรรคฝ่ายค้านและก้าวไกลเคยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว 1 เดือนใครรับผิดชอบบ้าง พร้อมฝากถามเงินเดือนของนายพิธาและคณะผู้ช่วยที่ศาลสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลา 6 เดือนรวม 1.4 ล้านบาทจะรับหรือไม่แม้ว่าจะเป็นสิทธิที่สามารถรับเงินเดือนย้อนหลังได้แต่ถามกลับเรื่องความเหมาะสมเพราะตลอด 6 เดือนที่ผ่านมานายพิธาไม่ได้ทำงานจึงเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้กับสสคนอื่นๆหลังจากนี้ พร้อมอธิบายถึงการยกกรณีพลเอกประยุทธ์มาเปรียบเทียบว่าในกรณีของนายพิธาที่ศาลพิจารณาล่าช้าไปจน 6 เดือนเพราะนายพิธาขอเลื่อนศาลออกไปถึง 2 เดือนจึงถามถึงความเหมาะสมต่อการรับเงินเดือนในช่วงที่ไม่ได้ทำงาน นายสนธิยายังกล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยปี 2562 ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านขณะนั้นรวมถึงพรรคก้าวไกลทำสภาล่มจำนวน 27 ครั้งก็อยากเรียกร้องให้พรรคก้าวไกลอย่าทำสภาล่มอีกในสมัยนี้ ทั้งนี้หากศาลรัฐธรรมนูญมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งในวันที่ 31 มกราคมนี้ตนก็มีประเด็นที่จะเดินต่อคือเรียกร้องให้นายพิธายืนยันให้ชัดเจนว่าจะนำเอาเยาวชนที่ทำผิดมาตรา 112 เข้าร่วมในกฎหมายนิรโทษกรรมที่พรรคก้าวไกลเสนอต่อสภาด้วยหรือไม่อย่างไร